งั้นในขณะที่เราไม่เรียนเขาเรียน ในขณะที่เราเรียนเขาวิ่งเรียนแล้วครับงั้นการเปิดธุรกิจร้านกาแฟเดี๋ยวนี้ค่อนข้างจะต้อง เข้าใจ ว่าเราจะขายใคร เข้าใจว่าเรามีความโดดเด่นและแตกต่างจากร้านข้างๆยังไง และก็เข้าใจว่าเราจะนำเสนออะไรที่ลูกค้าที่จะมาดื่มกับเราเนี่ย ประทับใจและจะซื้อเราซ้ำอีก นะครับ ครูสอนว่าขายกาแฟแก้วแรกไม่ยากเลยครับเพราะคนหลงมาซื้อ แต่ถ้าเกิดให้เขาเดินเข้ามาแล้วบอกกาแฟเหมือนวันนั้นน่ะขออร่อยแบบนั้นน่ะ มีไหม ไม่รู้เหมือนกันครับจำไม่ได้ว่าคุณใช้ขายกาแฟอะไร จำสูตรไม่ได้ครับสุดท้ายคือลูกค้าไปนะครับเพราะร้านข้างๆเขารออยู่แล้วครับ ก็เปิดรออยู่แล้วเพราะตอนเขาเปิดข้างหลังเราเขาทำการบ้านแล้วว่าเรามีอะไรที่เป็นข้อ อ่อนข้อด้อยข้อแก้ไขอ่ะ งั้นถ้าเราลงโดยที่เราไม่เข้าใจ concept ข้างๆเราจะสูญเสียในอนาคตแน่นอนและการลงทุนทำร้านกาแฟขึ้นมา1ร้านมันไม่ใช่หลักครึ่งล้านด้วยซ้ำเดี๋ยวนี้ หลักล้าน up ครับ นะครับพอล้าน up ปุ๊บเนี่ยจะมาลงทุนเสียกัน3 เดือน6 เดือน1 ปีเจ๊งเนี่ยไม่ได้หรอกครับ บางคนก็2 ปีเจ๊งครับเพราะปีที่2มาทนอยู่ แต่จริงๆคือการทำร้านกาแฟ มันต้องศึกษาเรื่องพวกนี้มันก็เลยบอกว่าธุรกิจกาแฟคือธุรกิจ ที่ครบวงจร นะครับ